สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับวันนี้มีนำมาฝากกันเช่นเคยเลยครับไปดูในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยก็เป็นกังวลนะครับในเรื่องราวของเศรษฐกิจที่มีการชะลอตัวในช่วงของรอยต่อรัฐบาลนะครับซึ่งทางด้านของรัฐบาลเองก็บอกว่าไม่ต้องกังวลแต่อย่างใดนะครับเพราะกระทรวงการคลังเนี่ยเตรียมแผนผลักดันเม็ดเงินเข้าระบบตามข้อกำชับของนายกรัฐมนตรีนะครับใช้จ่ายงบประมาณดูแลเศรษฐกิจตามกฎหมายให้ทำได้นะครับไม่กระทบสวัสดิการดูแลกลุ่มเปราะบางแต่อย่างใดนะครับโดยทางด้านของนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่าเนื่องด้วยขณะนี้เนี่ยอยู่ในช่วงรอยต่อการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลนะครับและหลายฝ่ายโดยเฉพาะภาคธุรกิจเนี่ยได้แสดงความกังวลว่าจะเกิดความล่าช้าในการบังคับใช้พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกระทบต่อเศรษฐกิจในภาพรวมนะครับต่อข้อกังวลดังกล่าวนี้เนี่ยกระทรวงการคลังก็ได้เตรียมแผนการในการดูแลเศรษฐกิจไว้แล้วนะครับซึ่งเป็นไปตามที่ทางนายกรัฐมนตรีเองได้กำชับหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องให้ร่วมกันขับเคลื่อนงานตามภารกิจแม้จะเป็นช่วงรัฐบาลรักษาการโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจเนี่ยต้องรักษาความต่อเนื่องของการฟื้นตัวทางด้านงบประมาณก็ให้ใช้จ่ายให้เป็นไปตามที่กฎหมายให้ทำได้และไม่กระทบต่อสวัสดิการของประชาชนกลุ่มเปราะบางซึ่งรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกนะครับว่ากระทรวงการคลังเนี่ยได้เตรียมแผนงานเนี่ยนะครับไว้สามส่วนด้วยการที่จะขับเคลื่อนให้มีเม็ดเงินเข้าสู่เศรษฐกิจในช่วงรอยต่อรัฐบาลนะครับประกอบด้วยส่วนที่หนึ่งการใช้จ่ายงบประมาณในส่วนรายจ่ายประจำและปรับรายการที่เบิกจ่ายได้เร็วจากเดิมนะครับที่เบิกจ่ายในช่วงท้ายปีงบประมาณให้มาเบิกจ่ายช่วงต้นปีงบประมาณอย่างเช่นงบอบรมสัมมนาโดยในส่วนงบประมาณรายจ่ายประจำนี้เนี่ยนะครับพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เปิดทางให้สามารถใช้จ่ายได้นะครับกล่าวคือหากปีใดเนี่ยเกิดกรณีพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายล่าช้าก็สามารถใช้พระราชบัญญัติงบประมาณปีก่อนหน้าในกรณีนี้ก็คือใช้พระราชบัญญัติงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพลางก่อนได้นะครับซึ่งการสามารถใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำได้นี้เนี่ยจะรวมถึงงบสวัสดิการต่างๆเช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับซึ่งกระทรวงการคลังเนี่ยก็ย้ำนะครับว่าถึงแม้เกิดกรณีพระราชบัญญัติงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยล่าช้าก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อการจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนื่องจากเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำและก็มีเงินกองทุนสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะครับส่วนที่จะชะลอไว้รอรัฐบาลใหม่เนี่ยจะมีเพียงส่วนของงบลงทุนใหม่เท่านั้นนะครับแล้วนอกจากนี้ครับในส่วนที่สองนะครับที่กระทรวงการคลังเตรียมไว้ก็คือการเร่งรัดให้รัฐวิสาหกิจประมาณห้าสิบแห่งเร่งเบิกจ่ายเพื่อการลงทุน จากงบลงทุนของทุกแห่งเนี่ยรวมกันประมาณ ห้าแสนล้านบาทนะครับก็คาดว่าจะมีส่วนที่สามารถขยับการลงทุนให้เร็วขึ้นแล้วก็เบิกจ่ายได้ก่อนนะครับประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทส่วนที่สามครับให้สถาบันการเงินของรัฐเร่งรัดการปล่อยสินเชื่อตามโครงการที่เคยได้รับอนุมัติให้ดำเนินการไปแล้วนะครับซึ่งยังเหลือวงเงินประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทนอกจากนี้นะครับนายกรัฐมนตรีเองก็ได้กำชับให้ทุกหน่วยงานนะครับต้องขับเคลื่อนภารกิจไม่มีหยุดหรือใครเกียร์ว่างเพราะประเทศไทยเนี่ยต้องไม่หยุดเดินนะครับทั้งรัฐบาลรักษาการและก็ส่วนราชการเนี่ยต้องร่วมกันส่งต่องานไปยังรัฐบาลหน้าอย่างไร้รอยต่อซึ่งแผนงานที่กระทรวงการคลังเตรียมไว้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาความต่อเนื่องดังกล่าวนี้ซึ่งจะสร้างทั้งเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจและลดผลกระทบต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจได้นะครับสำหรับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีไปแล้วนะครับและรอรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาดำเนินการตามขั้นตอนการงบประมาณมีวงเงินเนี่ยนะครับ สามจุดสามห้า ล้านล้านบาทแบ่งเป็นรายจ่ายประจำ สองจุดสี่เก้า ล้านล้านบาทรายจ่ายลงทุน เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด แสนล้านบาทและรายจ่ายชำระคืนเงินกู้ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด แสนล้านบาทรายจ่ายเพื่อชดใช้เงินคงคลัง สามจุดสามเจ็ด หมื่นล้านบาทนะครับไปดูกันต่อนะครับในเรื่องราวของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่มีการจัดงานครบรอบ ยี่สิบห้า ปี สถาปนาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับซึ่งได้มีการร่วมทำบุญตักบาตรรอบพระอุโบสถบวรสถานสุทธาวาสสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวังหน้าองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จแล้วก็รับชมการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมชุดวันวานวันนี้ที่วังหน้านะครับโดยทางด้านของนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นประธานในพิธีเปิดการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมนะครับซึ่งจัดขึ้นที่ลานพระอุโบสถบวรสถานสุทธาวาสหรือว่าวังหน้านะครับซึ่งทางด้านของปลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็บอกว่าสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เนี่ยเป็นสถานศึกษาที่มีวัตถุประสงค์สำคัญในการจัดการศึกษาศิลปะวัฒนธรรมนาฏศิลป์ดุริยางคศิลป์คีตศิลป์ช่างศิลป์ทัศนศิลป์ที่สำคัญของชาตินะครับและการบริการวิชาการด้านศิลปะวัฒนธรรมเพื่อการอนุรักษ์สืบสานทำนุบำรุงและสร้างสรรค์ผลงานทางศิลปะวัฒนธรรมสู่ประชาชนและนักท่องเที่ยว ให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับประชาชนมีความภาคภูมิใจในมรดกของชาติและนักท่องเที่ยวได้รับชมศิลปะวัฒนธรรมไทยอันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมสำคัญแห่งหนึ่งของโลกนะครับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในประเทศไทยจากการที่ผลงานทางศิลปะวัฒนธรรมของไทยเนี่ยมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักแพร่หลายและก็ได้มีการขึ้นทะเบียนทั้งมรดกโลกและมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้จากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโก เช่นโบราณสถานนะครับ การแสดงโขนและโนรา การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม จึงเป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่มีบทบาทในการสร้างรายได้ และก็เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ โดยก่อให้เกิดการลงทุน การจ้างงาน และก็การกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น เกิดการหมุนเวียนเงินภายในประเทศนะครับ ซึ่งปลัดกระทรวงวัฒนธรรมยังบอกอีกนะครับว่าในโอกาสครบรอบ ยี่สิบห้า ปี สถาปนาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ จึงได้จัดโครงการการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสม เนื่องในวันครบรอบวันสถาปนาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี เพื่อสร้างเสริมคุณค่าทางสังคมและมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับท้องถิ่นและประเทศชาตินะครับ ด้วยทุนทางวัฒนธรรม รวมทั้งเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมด้านนาฏศิลป์ ดนตรีคีตศิลป์ และช่างศิลป์ของประเทศไทย ให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาตินะครับกิจกรรมในงานนะครับก็มีอย่างช่วงเช้าเนี่ยนะครับก็มีการทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ ยี่สิบเก้า รูปถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมราชเจ้าและกรมพระราชวังสถานมงคลทุกพระองค์และอุทิศกุศลแด่บุรพาจารย์นะครับทุกท่านณบริเวณรอบพระอุโบสถบวรสถานสุทธาวาสนะครับร่วมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวังหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นพระประธานในพระอุโบสถบวรสถานสุทธาวาสพระพิฆเนศพระชัยมงคลณศาลพระภูมิแล้วก็ยังมีการรับชมภาพยนตร์สั้นชุดวันวานวันนี้ที่วังหน้าและองค์ความรู้เกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับณศูนย์รักศิลป์จำนวนสี่รอบด้วยกันนะครับและในภาคค่ำเนี่ยก็มีพิธีเปิดงานแล้วก็รับชมการเสวนาบอกเล่านั่งคุยวันวานวันนี้ที่วังหน้าก็มีผู้ร่วมเสวนานะครับอย่างอาจารย์สดแดงเอียดนะครับกรรมการสภาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์รองศาสตราจารย์ณรงค์ชัยปิฎกรัตน์นะครับกรรมการสภาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์และนายประเมศบุญยชัยนะครับศิลปินแห่งชาตินอกจากนี้เนี่ยปลัดกระทรวงวัฒนธรรมยังบอกกลับเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมชุดวันวานวันนี้ที่วังหน้าเนี่ยเป็นการบอกเล่าถึงประวัติความเป็นมาของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์จากอดีตถึงปัจจุบันและแนวทางการพัฒนาสถาบันสู่อนาคตการเป็นสถาบันการศึกษาด้านศิลปวัฒนธรรมของชาติฝึกซ้อมและออกแบบการแสดงโดยผู้เชี่ยวชาญศิลปินแห่งชาตินะครับแล้วก็นำแสดงโดยนักเรียนนักศึกษาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์อำนวยการฝึกซ้อมโดยดรนิภาโสภาสำริดอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับออกแบบการแสดงและกำกับการแสดงโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์พหลยุทธกนิษฐบุตรนะครับรองอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับที่เรียกว่ามีคุณวุฒิและก็ประสบการณ์นะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะการแสดงอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับแน่นอนว่านอกจากเป็นการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้ประจักษ์นะครับแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยยังเป็นโอกาสดีในการประชาสัมพันธ์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นจึงได้มีการจัดโครงการในส่วนการแสดงในครั้งนี้นะครับเพื่อสร้างเสริมคุณค่าทางสังคมและมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับท้องถิ่นและก็ประเทศชาติด้วยทุนทางวัฒนธรรมรวมทั้งเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมด้านนาฏศิลป์ดนตรีคีตศิลป์และช่างศิลป์ของประเทศไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติอีกด้วยนะครับไปดูกันต่อนะครับในส่วนของจังหวัดสมุทรสงครามกันบ้างนะครับที่ มีการส่งเสริมการขับเคลื่อนยังโอท็อปนะครับเพื่อพัฒนาคนรุ่นใหม่สู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับหรือว่า Creative Economy สืบสานภูมิปัญญาผ้าไทยสู่สากลอย่างยั่งยืนโดยทางด้านของนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเปิดเผยว่ากระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนได้ความสำคัญกับการส่งเสริมให้ประชาชนพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์โดยส่งเสริมให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยมีส่วนร่วมและก็เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์และก็สืบสานภูมิปัญญาไทยด้วยการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ตลอดจนพัฒนาทักษะในการทอและก็ตัดเย็บผ้าด้วยเทคนิคการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับที่มีความทันสมัยทางด้านแฟชั่นและก็เหมาะสมกับการสวมใส่ในทุกเพศทุกวัยและก็ในทุกโอกาสนะครับสามารถต่อยอดนำไปสู่การสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพส่งเสริมทักษะให้เยาวชนสามารถพึ่งพาตนเองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงรวมถึงการสร้างมูลค่าเพิ่มให้ผลิตภัณฑ์ชุมชนส่งผลต่อเศรษฐกิจฐานรากทำให้ประชาชนทุกคนในพื้นที่เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างยั่งยืนซึ่งจังหวัดสมุทรสงครามนะครับได้จัดโครงการส่งเสริมเยาวชนต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยยังโอท็อปจังหวัดสมุทรสงครามนะครับโดยมุ่งส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่เนี่ยมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และก็สืบสานภูมิปัญญาผ้าไทยซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าที่ต้องรักษาไว้ตลอดจนการสร้างความรู้แล้วก็พัฒนาทักษะการทอผ้าให้กับเยาวชนแล้วก็ทายาทของผู้ประกอบการโอท็อปในจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์ให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของตลาดสามารถยกระดับมูลค่าโอท็อปให้มีมาตรฐานและก็มีอัตลักษณ์เฉพาะมีความสร้างสรรค์และก็ทันสมัยสามารถแข่งขันในตลาดสากลได้ซึ่งก็จัดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายเลยทีเดียวนะครับในการจัดกิจกรรมหรือว่าการจัดงานในครั้งนี้นะครับนอกจากนี้ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยยังบอกกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าขอบคุณนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่รวมถึงทายาทกลุ่มทอผ้าโอท็อปนะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกันอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาผ้าไทยและก็เป็นต้นแบบที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับยังโอท็อปและประชาชนเพื่อต่อยอดและสืบสานภูมิปัญญาผ้าไทยรวมทั้งยกระดับการพัฒนาคุณภาพสินค้าและสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ผ้าไทยจังหวัดสมุทรสงครามให้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ตามความต้องการของท้องตลาดและสามารถแข่งขันได้มุ่งไปสู่ตลาดสากลซึ่งจะทำให้ประชาชนในจังหวัดสมุทรสงครามมีอาชีพมีรายได้แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจฐานรากมั่นคงชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับหรือว่า เอส ดี จี ตามที่กระทรวงมหาดไทยร่วมกับองค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เนี่ยนะครับเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนพร้อมเป็นรากฐานให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เติบโตมาด้วยการนำความรู้ภูมิปัญญาไทยไปต่อยอดและก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้ประชาชนจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีประชาชนมีความสุขประเทศไทยเข้มแข็งอย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ขอเชิญชวนลูกๆทุกคนร่วมแสดงความรักความกตัญญูต่อแม่ ด้วยการซื้อผลิตภัณฑ์ดอกมะลิของสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ไปกราบแม่กันนะครับ
นอกจากผลิตภัณฑ์ที่เราสองคนถืออยู่นี้นะคะ ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมาย โดยหาซื้อได้ที่สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ สี่แยกตึกชัย ถนนราชวิถี และที่ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศไทยค่ะ
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน